อะไรกันเนี่ย ไม่รู้สิ ท่านอาจารย์ทำไมเขาถึงไม่ยอมพูดเลยล่ะ
อาจจะเป็นพิธีของอินเดียก็ได้ อามิตา เห็นไหมเขาจะเริ่มแสดงธรรมะแล้ว ไปแสดงที่ไหนล่ะนั่นสิ มาถึงตัวเลยหรือเปล่า
เออเดี๋ยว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 ไต้ซือมันจะไปแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวไต้ซือ
ซ่านเหมินห้ามเสียมารยาท
เขาต่างหากที่เสียมารยาท
ซ่านเหมิน พวกเจ้าทำอะไรผิดพลาดไปจะล่วงเกินไต้ซือหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าสักหน่อย
มันทำไมเขาไม่แสดงธรรมล่ะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะ
แต่เมื่อกี้นี่เขาไปด้วยรอยยิ้มนี่
อ๋อข้าเข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรเหรอ
พระอินเดียอาจแสดงธรรมโดยไม่ต้องพูดก็ได้
ไม่พูดแล้วเข้าใจได้ยังไงอ่ะ
เออก็คือ